สวัสดีครับ ผมเซลเตอร์นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมแคมเปญเจ้า Nissan Terra แต่งจัดเต็มคันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ชุดแต่ง Midnight Package และพ่นดำรอบคันเพิ่มความสปอร์ตและเท่แบบนี้แคมเปญของเขาคืออะไรนะครับ ดาวน์เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า สี่สิบแปด งวดนะครับ ถ้าออกรถกับเซลเตอร์ไปแล้วจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวพามาดูกันนะครับผม อย่างแรกเลยจะเป็นชุดแต่ง Midnight Package ที่ทางผมจะแถมไปให้และกันชนหน้าจะพ่นดำให้นะครับ ตัว ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมก็จะทำเป็นตัวพ่นดำไปให้โลโก้ก็จะเป็นโลโก้ NISSAN ดำตัดแดงนะครับผมรวมไปถึงตัวครอบไฟตัดหมอกที่เป็นโครเมียมก็จะทำดำไปให้ และล้อแม็กนะครับจะทำการพ่นดำไปให้เพิ่มความสปอร์ต รวมไปถึงหูกระจกและหลังคารถที่จะพ่นดำนะครับ และมือจับเปิดประตูทางเราก็พ่นดำให้ ไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของตัวการพ่นดำตรงนี้ ทางศูนย์เรามีการบริการให้นะครับผมก็คือมี warranty ให้ ตลอดอายุเลยของตัวสีที่ทางผมพ่นดำไปนะครับ มาดูทางด้านหลังกันบ้างครับ ว่าความสปอร์ตของเจ้า Nissan Terra นั้นผมทำอะไรให้บ้างอีก ก็จะเป็นในเรื่องของตัวสปอยเลอร์ก็จะทำพ่นดำไปให้รวมถึงโลโก้ NISSAN และตรงนี้ที่เป็นชุดแต่ง Midnight Package นะครับ รวมถึงตัวหนังสือ Terra และ วี แอล สี่คูณสี่ กันชนหลังสีดำผมทำให้ สำหรับดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าสำหรับ Nissan Terra ตัวนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าท่านใดนะครับที่สนใจที่จะออก Terra แต่งพ่นดำเท่สปอร์ตแบบนี้ สามารถโทรมาหาผมหรือว่าติดต่อทางลิงก์ไลน์ได้เลย วันนี้ผมก็พามาชมแคมเปญของ Nissan Terra เท่านี้ หากมีข้อสงสัยอะไรสามารถคลิกลิงก์ไลน์และสอบถามได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ไปให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ